เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็นนิสสันครับ Nissan Teana ปี 2004 ครับรถสวยหรูเลยครับ สภาพดีพร้อมใช้งานเปิดตัวเป็นล้านครับปัจจุบันก็ยังสภาพเดิมๆพร้อมใช้ครับ สมบูรณ์ ขายเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเองครับรถปี 2004 69,000 บาทครับ สวยคุ้มเกินราคามากครับบอดี้ดีไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำหน้าเดิมหลังเดิม น็อตเดิมๆครับ แห้งๆไม่มีชนหนัก นะครับ ความร้อนนิ่งๆวิ่งทางไกลได้สบายรถไม่มีปัญหาครับขับยาวๆสบายๆ เล่มเอกสารชุดโอนมีนะครับภาษีไม่ขาด68ครับเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยภาษี68ใช้กันยาวๆกันปีหน้าครับ ราคาถูกมากๆครับ 69,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนักนะครับ ไม่เคยแก๊สใช้น้ำมันล้วนๆ คันนี้ รถมีการเปลี่ยนเครื่องเกียร์มาครับเปลี่ยนเครื่องเกียร์มาเป็นบล็อกเดิมครับก็เป็นเครื่องเทียน่าเหมือนเดิมครับ เราก็ไปใช้กันอีกยาวๆครับเจ้าของก็ทำให้เรียบร้อยแล้วเล่มเอกสารชุดโอนพร้อมโอน ยางยังดี ครับ ดูกันเรื่อยๆครับ คุ้มๆรถชื่อเจ้าของเองเลยนะครับชื่อเจ้าของเองเลยเจ้าของขายเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ พิกัดดูรถอยู่แถวพระราม 5 นนทบุรี คุ้มๆครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยภายในสวยหรูฟูๆระบบไฟติดครบ แม็กนิสสันนะแม็กนิสสัน สวยหรูดูดีครับในราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ